เอ้ยลีเดียดีกว่าเอ้ยเออว่าลีเดียโดน
ทำไมมันแบนกันแปลกๆแต่เจอชาลอตนะไม่น่าไหวหรอกมั้ง
เออเจอเอลสูด้วย
ตัวอะไรเดี๋ยว
อุ้ยฟอร์เรนรูด แต่เล่นไม่เป็น อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
skin skin อีโวมันยืมกันได้ไหม
skin อีโวยืมได้ขอดูหน่อย
เปลี่ยน passive ออนเปลี่ยน passive
มันกำลังหาเซตที่มัน เหมาะกับลิง
ชื่อลิงไม่ค่อยชอบเรื่องของ
หืม
เราว่าชื่อเราไม่ค่อยชอบชื่อลิง เราจะโยนเนี่ย เราน่าจะ กดยากเป็นนะออนต้นเกมต้นโดนมันออกรองเท้ามาก็น่าจะทำอะไรไม่ค่อยได้
ใครออกรองเท้าเขาก็ออกรองเท้ากันหมด
รองเท้าเหล็กอ่ะ เอ้ย
รองเท้าเลยฮะ
รองเท้าเกาะพูดผิด
โปรดไว้ใจลิงโปรดไว้ใจลิง
จบทัน ออนโยนหรือเปล่า
อูเปิด skill ไหน
หนึ่งกับสองก็ได้ต้นเกม combo เป็นใช่ไหม
อ๋อ
combo เป็นปะ
ไม่เป็น
เออหนึ่งสองสามหรือไม่ก็สองหนึ่งสองเอ้ย สองหนึ่งสาม
เปิด skill ไหนนะพี่ หนึ่งแล้วกัน
สองหนึ่งสามหรือว่าหนึ่งสองสามก็ได้
เออ เออน่ากลัว เอ๊ะทำไมมันเห็นในพุ่ม
เกือบตาย
มันมีเอ็กคิวป่ะเนี่ย ว้าว โอ้โห จะมาสู้กับซุนหงอคงกันเหรอนี่เนี่ย
โอ้ย
ได้ไงเนี่ย โอ้แอนิเมชัน
โอ้
กินมิราเคิลจริงปะเนี่ย หมึกยังเท่กว่าเลย เฮ้ยทำไมมันใช้ mana เยอะจังเลยอ่ะ
มันเป็นลิงหน่อยน้องมันใช้มานาวเยอะ เฮ้ยมามามา
อ้าวจริงเหรอหนูไม่เคยรู้เลย
ใช่ลิงใช้มานาเยอะมาก
เฮ้ย อะไรอย่ามายุ่ง เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไปล่อมาไปล่อมาไปล่อ เดี๋ยวพี่ดักให้
โอเคได้เลย หนูจะไม่ตายใช่ไหมพี่
ไม่ตาย
พี่
เฮ้ย
หนูจะไม่ตายใช่ไหมพี่
ไม่ตาย เฮ้ยมันสลับเลนแล้วเหรอ
ใช่แหละ ใช่ใช่
เฮ้ย ทุบทุบอีกทีนึงนั่นแหละออนนั่นแหละน้องเป็นนี่ เก่งมากเก่งมากสวยสวยฝึกไปเรื่อยพยายามทุบให้เร็วกว่านี้ ตีป้อมเลยตีป้อมเลย
อ่ามันทุกทีป่ะพี่ อ่าทุกทีหมดเลย
ตีป้อมเลยตีป้อมพี่กันให้อยู่
เออ สนุกพี่ พี่
ตีป้อมเลยตีป้อมเลยพี่กันให้พี่กันให้ อันนี้น้อง
โอ้โห โอ้โห
ไปเลยไปเลยไปเลย
อะไร
ไม่ได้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 
เฮ้ยโอ้โห
เอาบาฟ้าไปเลยก็ได้
ฮะ
เอาบาฟ้าเลยก็ได้
โอ้โหพี่
โอ้โห
เข้าไปลองข้างในนู่นเลยเหรอ
คอมยิงไปห้าพัน
หนูจะตีป้อม
หกพัน
โอ้
ออนออก
โอ้ย
<laughs> ใครโยนไม่มี
เนี่ยตายตายแบบมีประโยชน์มากที่สุดแล้วหนูอะ หนูไปที่ไหนได้บ้างไปที่ไหนได้ ไปอยู่ในใจเธอละกัน
ครับ
君の虜に。
เอา dark ไหม เอาเถอะเพื่อนตีขนาดนี้แล้ว อู
นี่บอกนะมันบัก
้ โอ้ flicker ไปแล้วด้วย ตี
โอ้โหแวน ฟอสคิวแล้วมั้งอะ
เอ้ยหนูไม่ได้สักคิวเลย เดินเล่นแล้วปะเดินเล่นดีกว่า โอ้โอเคได้เลย เวลี่หายไปแล้วเวลี่กลับบ้านแน่เลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยตอนเนี้ยเหมือนเพื่อนแบกไปแล้ว
กลับบ้านก็แย่แล้ว
โอ้โห <laughs> กลับไปออน
คงแพ้ให้กับหยุยอะ
การที่พวกคุณไม่ออกมาพูดกัน
แวนเอาสูตรมาเลยครับ แวนโคตรเอาครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้โยนโยนแล้วโยนแล้ว
ไม่ควรอยู่กับพวกเนี้ย ชีฟเราไปไหนหมด ไปอยู่บนสวรรค์
เอา dark ไหม
โอ้โห skin ระดับ ultimate ท่าวะสวยกว่ามิราเคิลอีก เอาไหม
เอาไง เดี๋ยวเปิดให้
พี่ว่าไงผมว่างั้น โอ้โห เดินเล่น
เอสูมัน safe มากเลย
โอ้โห จะตายอ่ะเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า เปาะแปะเปาะแปะ
จบเลย โอเค
อยากแบนตัวอะไรครับ แบนแก๊กละกัน
ถ้าจะสับต้องสับกับฮาร์ดเลนเราคงไม่สับ
หนูจะเล่นลิง วิหรือชาลอตดี
โอ้โหเทลลิเลีย
อาชาลอตดีไหมพี่ หรือว่าลิง
ไม่ดีไม่ดีไม่ไม่ดีไม่ดี
ทำไมอ่ะ
เอาลิงดีกว่าถ้าเล่นลิงได้ตอนนี้ชิวๆเลยเนี่ยไล่ตบ carry
โอเคได้เลยไม่นะ
ต้องเล่น safe safe แล้ว
โอ้ย
ดีฟีด
อย่าต่างจังหวัดพวกนี้อะไม่ค่อยดีหรอกไอ้พวกตำแหน่งต่างจังหวัดนี่ส่วนใหญ่นี่ ไม่ไม่ไม่เอาอ่ะเข้าใจปะ
เขาไม่กดติ๊กเกอร์ท้าทายด้วย <laughs> เสียใจ เฮ้ยเทคนิคเทคนิคใหม่ของฟอร์เรน
ระวังฟอร์เรนนะ
หนูแก้มันหรือมันแก้หนู
มันได้แก้หนู
มันอยู่เซฟแหละตอนเนี้ยตรงละ
มัน มันแหละตัวแก้เลย พี่ พี่รอดักมันอยู่
อยู่เหรอ
นี่ โอ้ยสาเปิดเร็ว เร็วโอ้ยโอ้ยว้าว
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
พี่พี่มันฟิกกันแล้วพี่พี่มันโลก
ตาย
มันโลก
โอ้โห
พิกซี่โดนเองครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เทมันทุ่มพุ่มโอ้ยน่ารำคาญเนี่ยเหี้ยมันซับไอ้ซับเรากับไอ้แอนเนตกับไอ้เทนแม่งโกนตีนทั้งคู่พอกันไอ้พวกซับพวกนี้
อืม
โอ้โหคิดหมดชุดเลยเหี้ย
อุ้ย เกือบตาย
เอาจริงๆธรรมดา
ตายแล้วปะ
เฮ้ยออน
อันนี้แม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
อย่าออก อย่าออกไปนะ
ตาย
ไม่นาน พยายามหายตัวหนีมา
Tell me
เฮ้ยรอดอยู่
โอ้โห damage ไม่พอกูจะบ้า
Tell me พี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอมารอมารอมา
เอาก่อนพี่พี่
ไหว
เล่นไม่ดีอะอย่าเราจริงมั่วเยอะ ตอน
พี่สาวครับพี่ผม
นี้ไม่ค่อยจะไหว
พี่ผมครับพี่ พี่ โอ้โหมันโตกลางมาด้วยละกันปะ
ไอ้ลิงไอ้เหี้ยอื้อหือ
เอาเฮีย ไม่ต้องดูกูหรอกไอ้เหี้ย
ค่อยเล่นนะ
ไอ้เหี้ยป่าก็หิวคีบเลยอาการหนักจริง
เฮ้ย กลับมานะ
ไอ้เหี้ยยานี่แม่งแย่จริงเออไม่เข้าไฟไม่ทำเหี้ยอะไรเลยหิวเลย
เขาด่าพี่อะพี่
เฮ้ยไม่นะ ใครด่า
มีคนหนึ่งที่เปิดไมค์ในเกมอยู่คนเดียว
มันด่าพี่ว่าอะไร
เขาบอกว่าพี่ไม่เข้าไซต์
มีแต่มึง
หนูอยากให้เขาด่าหนูตังหนูต้องทำไง เดินเข้าไปใต้ เฮลบ้าบอมากโอ้
โอ้โห
โอ้ยเทนเอาเทลอะใครยอมเนี่ย
ไม่โคตรเสียเวลาเลยแบบนี้ไอ้เหี้ยหยานก็หิวคีบอืมอ่อนชิบหายมันไม่มีเซนเล่นเกมเลยเอาจริง
โอ้โหแม่งด่ากูยับเลย
คนข้างล่างละตอนเนี้ย
เขาบอกว่าช็อตนี้ต้องห้าคนข้างล่างหมายถึงตายห้าข้างล่าง
เทน่า
นี่ตายห้าข้างล่างจริงเลย
หาแล้วห้าพันกับเจ็ดพันเลยเข้าใจปะมันต้องลุมแล้วจังหวะเมื่อกี้มันต้องลงห้าลงข้างล่างห้าแล้วมัน
เอ้ยเอฟเฟกต์ป้องกันดาวห้าห้าห้าแสดงผล ขอดูหน้าหน่อยดิ ทำไมหน้ามันบ้านๆในวันนี้